สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายด้วยพี่น้องื้อนี้กินอยังพิจาร์ปินพิซซ่ามื้อนี้นะอาหารแดงเป็นกินพิซซ่าเด้อมื้อนี้เด้ออันนี้เก๋อันนี้หน้าหน้าเบคอนกับชีสเด้ออันนี้ยนะอันนี้หน้าเบคอนหน้าบาร์บีคิวอันนี้นะใส่เนื้อหมูมาจกกัดตั้มก่อนสิบาเลยแม่ตัดเอเนาะ โอ้พิจพจเดี๋ยวจาเด้อเดเด้อเดเดี๋เว้อเด้อเดอเด้อเ้อเด้บเด้อเด้อเดเด้อเดอเด้อเด้อเดาอเด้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 อเดเด้ออเด้น้เด้เดนเด้เดเดอเดเดเด้เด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 ดเด อันนี้ก่อนอันนี้จานจานอันนี้อันนี้เนื้อมีนะอเออแม่อันนี้เข้าก่อนลูกแม่อันนี้เข้าก่อนเอาไปแม่ชิมก่อนเผ็ดบ่๊ะชิมที่ชิมอื้อื้อื้ชิมบ่มเผ็ดบ่เผ็ดเอานี้เข้าก่อนเด้ออันกินหน้าอันนี้ก่อนอันนี้หน้าหมูสับหน้าหมูสับใส่เบคอนสุกแล้วลจิออกมาให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ิลปจะนไหนก่อนมาสิโน้ตว่าตวิัดเันเดิฮึค่อยซิมก่อนหน้านี้แล้ววะสันที่ไหนท่ไหนรอทารอทาพิซซ่ารอท่าพิซซ่ารอท่าพิซซารอท่าพิซซารอท่าพิซซาเตนกันก่อนรอทาพิซซาออกยิมาเต้นฝ่อนขายก่อน บสบีบ a สบัดบีบับาบาสบีก่อนเราทำพิซซ่าก่อนอย่าฟาวพรมันสุกก่อนเาจึ๊งจึ๊งจ๊งจึ๊ง Oh my g o no d n h e ด the farm อี๋ยอี๋้โอ้ก่อนเราทำพิซซ่านี้ตื่นเต้นขนาดเนาะมัก็มามีเอเรเอพิซ่ม่เม่ไม่เบิ่งก่อนไม่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน

ันนี้จากม่พูดแค่ห้านาทีก็ได้ยเยสซ่าแล้วแล้วหน้าตาก็จิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจะไปตักให้เบิ่งเหมือนนี้นะเอาชิ้เอาเฉยค่อยกินตัวนี้แล้วก็กินตัวฮิสชองแบบนี้นะเบ็ดเบ็ดไปค่อยกักอัปเตอร์ถอยอันนี้เป็นน้ำบาร์บีคิวเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ mhm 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 có mhm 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 ก็อยาได้ซี้มาไว้ก่อนน่ะเอมเด้มาฟัซีเลยโนาตยาสะยาสะข้าวในเมน s ิกข้าวนเามเสร์ฟเด้อความเสิร์ฟอูด้อดเรอันนี้เป็นหน้าชีสกับหน้าอัน เป็นหน้าเนื้อหมูแฮมเบอร์เกอร์นะพ่อแม่พี่น้องปรบ่าวเวลาไม่ยังบ่สุกลูกมันสุกก่อนมันจะเจ็บท้องพูดนะพูดนะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่นาพี่ป้าน้าเบิ่งพี่หน้าลูกมันจะเจ็บท้องอะไรว่ไม่หายปากไม่หองให้โอ้จะเป็นยากเลยนี่กระดาษมันจะเจ็บท้องเลยลูกปวดเจ็บปวดเจ็บจังเลยโอ้ยน้องพื่อนมีลูกก้อนใหญ่สิแดห้องแก้มระเบ้อเนาะห้องแก้มไหนเนี่ยฝั่งไหนห้องสามบาทระเบ้อห้องไหนห้องแก้มสามบาทอะไรยังไงเนิ่ง สองสามให้ลูกเออแม่น่าไม่กินเนอนี่ออเดี๋ยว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 อันนี้บโได้เฮ็ดเดียวพ่อแม่พี่น้องเด้อโได้เฮ็ดซื้อมาจากอันซื้อมาจากอันใส่ลูกซื้อมาจากใส่เอลูสกิลสกิซื้อมาจากห้างสรรพสินค้า อันซูเปอร์มาร์เก็ตบมเดหเฮดเอาตรงนี้นะกินน้ำวันนะจะอีเปื่เป็นวันนะกินน้ำก่อนเด้อเห็นไกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนแล้วจะกินน้ำอันที่สองพ่อแม่พี่น้องชีดโดนอันที่สองหน้ามันเป็นหน้าคล้ายๆหน้าสปาเกตตี้อะเนาะอันนี้มันชีดเด้อนี่เด้อชีด ใช่มืกขาก่อนไขรก่อนใส่อมสียาสั้สีอิสตันูเลยดีซิเบอรฟิวเนองต้องเสื้อน no? so ต้องไดเซื้อน <c oughs> ตัด,ตดตพิซซ่ามา <c oughs> ไ,งไงนะไมด้